ตอนท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อ เรื่องมันจำเป็น เรื่องมันจำเป็น ของมันจำเป็น โอ้ยไม่ได้อยากร้องเพลงหรอกครับ เพียงแค่อยากบอกเพื่อนๆนักวิ่งว่า เรื่องจำเป็นที่ควรทำก่อนและหลังการวิ่ง คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้องทำอย่างไรบ้าง ไปดูตัวอย่างกันเลยครับ
ส่วนประกอบของการออกกำลังร่างกายอย่างหนึ่งก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับในการออกกำลังกายเกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งเนี่ยก็จะมีกลุ่มกล้ามเนื้อหลักๆที่สำคัญนะครับคือพวกกล้ามเนื้อสะโพกต้นขานะไหล่นะครับและลำตัวเพราะฉะนั้นถ้ายืดเหยียดกล้ามเนื้อเหล่านี้ก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวทำให้นักกีฬาหรือผู้ออกกำลังกายสามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกเบาแรงแล้วก็ในขณะเดียวกันป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวที่มากกว่าปกตินะครับท่ายืดเหยียดต่างๆส่วนใหญ่แล้วจะเน้นกลุ่มกล้ามเนื้อหลักๆที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวครับ กลุ่มกล้ามเนื้อแรกที่เราจะทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก็คือกล้ามเนื้อต้นขาและสะโพกด้านหลังนะครับซึ่งนักกีฬาจะนั่งเหยียดเท้าแล้วค่อยๆงอตัวก้มไปข้างหน้าเหยียดแขนเข้าไปหาปลายเท้านะครับนิ่งค้างไว้โดยประมาณสิบวินาทีโดยประมาณหรือมากกว่านะครับเพื่อจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อต้นขาสะโพกด้านหลังนะครับซึ่งจะทำให้การยกเท้าก้าววิ่งเนี่ยทำได้สะดวกขึ้นครับกลุ่มกล้ามเนื้อต่อไปก็จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาและสะโพกด้านในนะครับซึ่งจะมีผลต่อการยกเข่านะครับงอสะโพกก้าวเท้าวิ่งนะครับผู้ปฏิบัติแยกเท้าทั้งสองออกให้ได้กว้างที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะครับแล้วก็เหยียดแขนทั้งสองหมอบตัวไปข้างหน้า นะครับ ทำเท่าที่ได้นะครับถึงจุดที่รู้สึกตึงและนิ่งค้างไว้โดยประมาณสิบวินาทีหรือมากกว่านะครับอันนี้ก็จะได้ต้นขาด้านในนะครับขาหนีบซึ่งจะช่วยให้การเคลื่อนไหวของสะโพกในการยกเข่าก้าวเท้าทำได้สะดวกขึ้นนะครับในขณะเดียวกันถ้าเราจะยืดกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างต่อจากท่านี้ก็ยังสามารถปรับอากัปกิริยาได้เลยนะครับผสมผสานระหว่างต้นขาด้านในสะโพก นะครับแล้วก็ ลำตัวด้านข้าง ครับต่อไปก็จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกอีกอีกมัดหนึ่งนะครับเนื่องจากสะโพกเป็นข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้ในทุกระนาบเพราะฉะนั้นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อข้อต่อสะโพกเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องพยายามให้กล้ามเนื้อหลายๆมัดที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการวิ่งได้เคลื่อนไหวนะครับนี่เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับผู้ปฏิบัติก็จะรักษาเหยียดเท้าไขว่ห้างนะครับและชันเข่าขึ้นนะครับใช้มือทั้งสองค้ำยันไว้ด้านหลังและโน้มตัวลงมาหาหน้าแข้งนะครับ กลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกและต้นขาด้านหลังนะครับซึ่งมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้การวิ่งนะครับทำได้สะดวกเบาแรงนะครับและเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นก็คือผู้ปฏิบัติก็จะทำต่อเหมือนจากท่าที่ถัดไปตะกี้นะครับก็คือใช้วางเท้าข้างหนึ่งไขว่ห้างอยู่บนเท้าที่เหยียดแล้วก็งอเข่าขึ้นนะครับ และโน้มตัวเข้าไปหาหน้าแข้งนะครับ อันนี้ก็จะได้กลุ่มกล้ามเนื้อ สะโพกนะครับแล้วก็ต้นขาด้านหลังด้วยในขณะเดียวกันลำตัวด้านหลังก็ได้รับการยืดเหยียดด้วยนะครับ ท่าตะกี้ก็จะเป็นลักษณะเริ่มต้นใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าจะเป็นการเน้นสะโพกด้านนอกนะครับแล้วก็ลำตัวด้านข้างด้วยนะครับก็เป็นกลุ่มอีกกล้ามเนื้อหนึ่งที่จะช่วยนะครับทำให้การทำงานของสะโพกทำได้สะดวกเบาแรงขึ้นก็คือผู้ปฏิบัติชันเข่าไว้นะครับแล้วกดเข่าด้านในลง นะฮะก็จะเป็นการยืดสะโพกด้านนอกนะต้นขาด้านข้างแล้วก็ลำตัวด้านข้าง ต่อไปจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการก้าวเท้าเหยียดเข่านะครับผู้ปฏิบัตินั่งอยู่ในลักษณะของการคุกเข่าไว้ข้างหนึ่งนะครับชันเข่าไว้ข้างหนึ่งแล้วก็โน้มตัวไปด้านหลังเอียงตัววางมือประคองตัวนะครับแล้วกดเข่าด้านหน้าลงแตะพื้นนะครับก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อสะโพกและต้นขาด้านหน้า ในการเคลื่อนไหวยกเข่าก้าวเท้านะครับผู้ปฏิบัตินั่งคุกเข่าแล้วชันเข่าไว้ด้านหนึ่งนะครับเสร็จแล้วทิ้งน้ำหนักตัวมาข้างหน้า เสร็จแล้วถ้าต้องการลำตัวด้วยก็จะบิดตัวไปด้านข้างนะครับ เข้ามาช่วยในเรื่องของลำตัวด้านข้างด้วยนะก็จะได้ทั้งสะโพก นะครับแล้วก็ลำตัวนะครับซึ่งจะช่วยให้การเคลื่อนไหวสะดวกเบาแรง ต่อไปก็จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับร่วมกับข้อต่อสะโพกด้านหน้านะครับซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการวิ่งนะครับผู้ปฏิบัติแต่ที่เราชันเข่าไว้ก็กลายเป็นเหยียดเท้าออกมานะครับเหยียดเข่าก้มตัวลงนะครับก้มศีรษะลงหาเข่า การยืดเหยียดกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับซึ่งมีบทบาทต่อการแกว่งแขนในการที่จะช่วยให้การวิ่งเรานะครับมีความสมดุลมากขึ้นและการเคลื่อนไหวเบาแรงนะครับผู้ปฏิบัติอยู่ในลักษณะของท่าคานเข่านะครับเสร็จแล้วค่อยๆหมอบตัวลงกดไหล่ ลงหาพื้นนะครับ เรื่องของลำตัวนะครับซึ่งมีบทบาทต่อการช่วยนะครับผ่อนแรงด้วยก็คือลำตัวด้านหน้านะครับผู้ปฏิบัติอยู่ในท่าคานเข่าแล้วก็ค่อยลดสะโพกวางลงกับพื้นนะครับวางหน้าขาสะโพกเชิงกรานลงกับพื้น เงยหน้าขึ้นแดะลำตัวขึ้นนะครับเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อลำตัวด้านหน้ากล้ามเนื้ออีกชิ้นหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อน่องและเอ็นร้อยหวายนะครับซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อนักวิ่งซึ่งจะทำให้มีอาการตึงและเป็นตะคริวที่น่องได้ท่านี้ก็คืออยู่ในท่าคานเข่านะครับยกสะโพกขึ้นวางฝ่าเท้าเต็มพื้นนะครับขยับตัวไปนะครับ ขยับมือไปแล้วกดส้นเท้าไว้นะครับ ก่อนออกกำลังกายเราจะมีการเตรียมร่างกายด้วยการอบอุ่นร่างกายนะครับในหลักการก็คือเวลาเราเสร็จสิ้นการออกกำลังกายเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่นักกีฬาควรจะต้องใส่ใจให้ความสำคัญคือการคลายอุ่นร่างกายหรือที่เรียก cool down นะครับเหตุผลสำคัญของการ cool down คือ จะช่วยปรับสภาพร่างกายให้เรากลับสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้นนะครับแทนที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเราจะกลับมานั่งพักเลยเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนไหวเบาๆแล้วก็ค่อยลดการเคลื่อนไหวตามลำดับลงมาจนกระทั่งกลับมาสู่สภาวะเป็นปกติความสำคัญของการ cool down คือช่วยปรับการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดนะครับเข้าสู่สภาวะปกติในระหว่างนั้นเนี่ยจะมีการนำเอาของเสียที่เราออกกำลังกายอยู่เนี่ยออกจากร่างกายโดยเฉพาะกรดแลคติกนะครับซึ่งจะทำให้เกิดการไหลเวียนเลือดเอาเลือดดีไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้มากขึ้นแล้วเอาเลือดดำกลับมาฟอกที่ปอดและหัวใจและนำไปสู่การไหลเวียนเลือดในเลือดแดงกลับไปสู่กล้ามเนื้อได้เร็วขึ้นก็จะทำให้นักกีฬาเนี่ยฟื้นสภาพความเหน็ดเหนื่อยได้เร็วขึ้นนะครับหรือลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะกลับมาเป็นปกติได้เร็วขึ้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญของการคูลดาวน์ครับ
อย่าลืมลองไปทำดูนะครับ ยืดเหยียดยืดเหยียดก่อนและหลังวิ่ง